เจาะลึกแก่นคิดจากหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ The Five People You Meet in Heaven หรือชื่อไทยก็คือคน 5 คนที่คุณพบเป็นสวรรค์ของ Mitch Albom ค่ะ ตัวเอกของเรื่องเนี่ยคือเอ็ดดี้ค่ะ เป็นชายชราวัย 83 ปี ทำงานซ่อมบำรุงในสวนสนุกรูบี้เพียมาเกือบทั้งชีวิตเลย ชีวิตแกดูเหมือนจะธรรมดาเรียบๆนะคะ แต่ว่าจุดจบเนี่ยกลับน่าทึ่งมาก คือแกเสียชีวิตตอนพยายามช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่ครับ แต่ว่านะ เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นเลย การตายของเอ็ดดี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นครับ เป็นการเดินทางเพื่อไปทำความเข้าใจความหมายของชีวิตที่ผ่านมาของเขา ผ่านการไปเจอคน 5 คน ซึ่งแต่ละคนก็จะเข้ามาช่วยคลายปมบางอย่าง แล้วก็มอบบทเรียนที่สำคัญมากๆให้กับเขา เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ คนแรกที่เอ็ดดี้เจอคือโจเซฟชายผิวสีฟ้า เขาเกี่ยวข้องกับเอ็ดดี้ยังไงนะคะ
โจเซฟินีเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ตอนเอ็ดดี้ยังเด็กเลยครับ ตอนนั้นเอ็ดดี้วิ่งออกไปเก็บลูกเบสบอลกลางถนน แล้วโจเซฟินีเนี่ยขับรถมาพอดี ก็ตกใจ หักหลบ จนเกิดอาการหัวใจวายเสียชีวิตไปเลย
โห เอ็ดดี้ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ ซึ่งบทเรียนตรงนี้มันทรงพลังมากนะ มันคือเรื่องของความเชื่อมโยงที่เราอาจจะมองไม่เห็นว่าทุกการกระทำของเราเนี่ย แม้จะเล็กน้อย หรือเราไม่ได้ตั้งใจเลยก็ตามนะ มันส่งผลกระทบ ส่งแรงกระเพื่อมไปในชีวิตคนอื่นเสมอ ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญจริง ๆ ครับ ในภาพใหญ่อันนี้ ชีวิตเรามันเกี่ยวพันกันอย่างซับซ้อน
จริงด้วยค่ะ มันทำให้คิดเหมือนกันนะคะว่า สิ่งที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ย อาจจะส่งผลใหญ่หลวงกับใครบางคนก็ได้ แล้วคนที่สองล่ะคะ คนที่สองที่เขาพบคือผู้กองใช่ไหมคะ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ฟิลิปปินส์
ใช่ครับ ผู้กองเป็นผู้บังคับบัญชาของเอ็ดดี้เอง มีเหตุการณ์สำคัญคือตอนที่พวกเขากำลังเผากระท่อมในหมู่บ้านศัตรู ตอนนั้นเอ็ดดี้เหมือนเห็นเงาคนในกองไฟ ก็เลยจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ผู้กองตัดสินใจยิงขาเอ็ดดี้เพื่อหยุดเขาไว้ ซึ่งมันคือการช่วยชีวิตเอ็ดดี้นั่นแหละ
แต่ก็เป็นการตัดสินใจที่ยากมากเลยนะคะ ช่วยชีวิตลูกน้อง แต่ก็ทำให้เขาพิการไปตลอดชีวิตเลย
ใช่ครับ แล้วตัวผู้กองเองเนี่ย หลังจากนั้นไม่นานก็เสียชีวิต เพราะไปเหยียบกับระเบิดเข้า ซึ่งนั่นแหละครับ มันนำไปสู่บทเรียนเรื่องการเสียสละ การเสียสละเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริง ๆ บางครั้งมันก็เจ็บปวดนะ บางทีเราก็ไม่เต็มใจ แต่มันมักจะนำไปสู่อะไรบางอย่างเสมอ อย่างการเสียสละของผู้กองครั้งนั้น ไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตเอ็ดดี้ในวันนั้น แต่มันยังทำให้เอ็ดดี้ได้มีชีวิตอยู่ต่อ จนไปถึงวันที่เขาได้ช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงที่สวนสนุกนั่นแหละครับ
เป็นเหมือนวงจรของการเสียสละที่ส่งต่อกันไปนะคะ พอพูดถึงความเจ็บปวดที่มันติดค้างในใจ คนที่ 3 ที่เอ็ดดี้เจอคือรูบี้ก็น่าจะเข้ามาช่วยปลดล็อกเรื่องนี้เหมือนกัน เธอคือภรรยาของเจ้าของสวนสนุกรูบี้เพียคนแรกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ รูบี้เข้ามาเพื่อสอนบทเรียนเรื่องการให้อภัยครับ โดยเฉพาะปมที่เอ็ดดี้มีกับพ่อของเขา พ่อที่ค่อนข้างเข้มงวด แล้วก็ทำให้เอ็ดดี้รู้สึกเหมือนชีวิตตัวเองต้องติดแหงกอยู่กับงานที่ไม่ชอบที่สวนสนุก ความโกรธ ความขุ่นเคืองที่เอ็ดดี้ยึดถือไว้ตลอดเนี่ย มันเหมือนยาพิษที่กัดกินเขาจากข้างในมาตลอดเลยนะ รูบี้ชี้ให้เห็นว่าการให้อภัยจริง ๆ แล้วไม่ใช่เพื่อคนอื่นเลย แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระต่างหาก
การให้อภัยนี่พูดยังไงก็ไม่ง่ายนะคะ แต่พอทำได้คงรู้สึกโล่งขึ้นมากจริง ๆ แล้วคนที่สี่ล่ะคะ คนนี้ดูจะพิเศษหน่อย เพราะเป็นมาร์กาเร็ตภรรยาผู้เป็นที่รักของเอ็ดดี้เอง
ใช่ครับ การพบกับมาร์กาเร็ตนี่มอบบทเรียนที่อบอุ่นหัวใจที่สุดเลยครับ คือเรื่องความรักที่ไม่มีวันตาย แม้ว่ามาร์กาเร็ตจะเสียชีวิตไปก่อนเอ็ดดี้นานแล้วด้วยเนื้องอกในสมอง แต่ความรักที่พวกเขามีให้กัน มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไป ความทรงจำดีๆ ความผูกพัน มันยังคงอยู่ แล้วก็หล่อเลี้ยงจิตใจได้เสมอ ความรักแท้ๆนี่มันดูเหนือขอบเขตของชีวิตและความตายจริง ๆ ครับ
ฟังแล้วซาบซึ้งจังเลยค่ะ จากเรื่องความรักมาถึงคนสุดท้าย คนที่ 5 คือทาร่า เป็นเด็กหญิงชาวเอเชียตัวเล็กๆ ที่เชื่อมโยงกลับไปเหตุการณ์ในสงครามอีกครั้งเหรอคะ
ใช่ครับ ทาร่าคือเงาที่เอ็ดดี้เห็นในกระท่อมที่กำลังถูกไฟไหม้ในวันนั้นแหละครับ วันที่ผู้กองยิงขาเขา คือเธอเสียชีวิตในกองเพลิงนั้น การพบทาร่าเนี่ยมอบบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ เกี่ยวกับเป้าหมายของชีวิต เอ็ดดี้อาจจะรู้สึกมาตลอดว่าชีวิตเขาล้มเหลว ไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ ติดอยู่กับงานซ่อมเครื่องเล่นที่ดูน่าเบื่อไปวันๆ
แต่จริง ๆ แล้วงานนั้นมันมีความหมายซ่อนอยู่เหรอคะ
มีครับ แล้วก็ลึกซึ้งกว่าที่เขาคิดเยอะเลย ทาร่าทำให้เอ็ดดี้เห็นว่า การที่เขาอุทิศชีวิตดูแลเครื่องเล่นในสวนสนุกให้ปลอดภัยตลอดมาเนี่ย มันคือการปกป้องเด็กๆ นับไม่ถ้วนเลยนะ เป็นเหมือนการชดเชยในสิ่งที่เขาทำไม่ได้กับเธอในวันนั้น ชีวิตที่ดูแสนธรรมดาของเขา จริง ๆ แล้วมันมีเป้าหมายและมีความหมายอย่างยิ่งใหญ่ในแบบของมันเอง หน้าที่ของเราอาจจะไม่ใช่การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไป แต่คือการทำสิ่งตรงหน้าเราให้ดีที่สุดนั่นแหละครับ
โห ฟังดูแล้วบทเรียนทั้ง 5 คนนี่มันร้อยเรียงกันอย่างน่าทึ่งเลยนะคะ จากความเชื่อมโยง การเสียสละ การให้อภัย ความรัก จนมาสู่การค้นพบเป้าหมายในชีวิตที่ดูเหมือนธรรมดาธรรมดาของตัวเอง
ใช่เลยครับ มันคือการบอกเราว่าทุกชีวิตมีความหมาย ทุกการกระทำส่งผลกระทบ และคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต อาจไม่ได้อยู่แค่ความสำเร็จที่คนอื่นมองเห็น หรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่อาจจะอยู่ในการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ ในทุกวัน ความสัมพันธ์ที่เรามี การให้อภัยที่เรามอบให้ หรือแม้แต่ความรักที่เรายังคงรู้สึก แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม
เรื่องราวของเอ็ดดี้นี่ก็ชวนให้เรากลับมามองชีวิตประจำวันของเราเหมือนกันนะคะ บางทีคนที่เราเจอเหตุการณ์ที่เราประสบ แม้จะดูผิวเผินหรือดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ มันอาจจะมีความเชื่อมโยงหรือมีบทเรียนบางอย่างซ่อนอยู่ลึกๆก็ได้นะคะ รอให้เราไปค้นพบความหมายที่แท้จริงของมันอยู่ เหมือนกับเอ็ดดี้นี่แหละค่ะ